ส่งให้กูด้วยนะ
ฮะ
ส่งให้กูด้วยมึงถ่ายรูปไว้ปะ
ถ่ายอยู่
นี่ นี่เลย ใหญ่ปะ ใหญ่เลยนะ ใหญ่หน้าสั่นเลย ปลาทับทิมตัวแม่ง
เด็ด
กินเยอะๆนะ
อาจจะปรากฏ
ไปทางซ้ายนิดนึง
โอเคปะ
ไปทางซ้ายนิดนึง ตรงนั้น
ตรงนั้นอ่ะนะ ที่เจ็ดต้องกลัว เนี่ยเห็นขวดปะเดี๋ยวกินหนึ่งที่ original น้ำตาลน้อยกว่า
อะไรนะ ลูกให้กินน้ำเปล่าก่อน
เออ เออพ่อเฮียพ่อลุงแม่งแดกโค้ก
น้ำตาลไม่ใช่แล้วไม่ใช่ หรือเปล่า ไม่ได้น้อยกว่าเลย
กินน้ำ
ต่อยไม่เข้าเป้าก็ต้องสาดแข้งยาวๆแบบนี้ เย็บซ้ายเอาไว้ครับเป็นนุย
เดี๋ยวปลาปลามาตัวเบ้งไง
เตะขวาครับขณะที่เป็นนุยพยายามจะต่อยขวา
สังกะสีไหม กูเห็นถัง
ลูกแพรเก็บขยะเขาหลุดมา
เออ
มันเตะสังกะสีอ่ะ
เกี่ยวได้ได้เป็นร้อยอ่ะ
นะต้มยำปลาคังอ่ะ
อืม
อ้าวปลาตัว
เนี่ยพนักงานลาซาด้ามาซะไกลเลย ไอ้เหี้ยมาส่งของไกลเลยบอก
<laughs>
อืม เสกสรรเนี่ย โอ้โห อาวุธซะขนาดนี้
ชิมก่อนดิเล่า
ฮะกินมา อืม
เสียดาย
ชิมอ่ะ อืม ส่งให้กูด้วยนะ
ฮะ
ส่งให้กูด้วยมึงถ่ายรูปไว้ปะ
ถ่ายอยู่
เออ
ก็ยัง ฝ่ายยี่ห้อของเสกสรรเหลือเกินนะครับแทงเข่าขวายัดเข้าเชือกครับ หนึ่งสองสามเหมือนเดิมนะครับยกแรกอาจจะช้าไปนิดหนึ่งครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนี่เสกสรรก็ยังเดียวยกเดียวสิบนาทีเลย
เนื้อแม่ง เด้งดึงมา
ภิสัมพุทธติอภิสั
โอ้
ติตุเตชยมังคลานิโอเกตกาติหาสัตุสารุณตังทาวันติยนอังคุลิมาลวันตังเอเตปิสาปะตันนิสัต
ในจานในจานของพี่
ปะทาคิเน
ได้ได้
สัพพเทวตาสัพพพุทธาน เวนัสทาโสติภวันตุเต
ส่วนอะไรหมดแต่ มันเหมือนมันเหมือนปลา
สดตำบุญลูก
มันเหมือน มันเหมือนกินปลานิล
กระเพราใช่ไหม
มันเหมือนกินปลานิลอะ
กาย ก็คือถ้ารถมาก็ก็คือกลับมาจอดข้างๆนี่ ไกลดู
อาคารบ้านเรือน คุณโยมถ้าเมื่อมีโอกาสได้โยมจะหรือจะก็ซื้อข้าวสารถวายไว้กับวัด ถวายไว้กับพระศาสนา ชีวิตก็โยม ชีวิตของเรานั้นมันไม่แน่นอน ฉะนั้นปัจจุบันนี้สำคัญ
พระสวดมนต์ ถ้าโบสถ์ก็จะเดินเข้าไปข้างในเลยก็จะเป็น เวทีการที่เป็นพระโฆษกประชาสัมพันธ์บอก บอกบอกกับคุณกับคุณโยมก็อยู่ด้านหน้าคุณโยมนะ
สวยเนาะ
ไม่เห็นไปถึงตรงนู้นเลย เห็นเมืองอยู่ตรงนู้นแบบ
แบบ สวยจริงนะที่ ไม่ต้องขึ้นมา เพราะออกกับลุงยูเดินช้าเฉย
ไปดีคะ
นี่อร่อยเอาเนี่ยครับ
ค่ะหนึ่งยี่สิบบาทค่ะสามเกลือค่ะอันนี้ขนมกง
อันนี้
เหมือนกันนะ
อ่าสามเกลือจะหวานกว่า
สามเกลอสามเกลอจะหวานกว่า
หวานกว่าขนมกง
ไม่เหมือนกันเป็นแป้นๆเหรอ
ปนกันได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาปนกันถุงนึง
ปนกันถุงนึง เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
อันนี้ อันนี้
อย่าเพิ่ม
ครับ
ครับ คือนะครับระวังรถนะครับ
เขาไล่ตอนนั่นใหม่ๆเฉยๆข้าวโตเขาก็ไม่นั่นแล้ว โอ้โหมองไม่เห็นเลยเอาเด็ดไว้ เด็ดถึงไหมนะ โอ้ย สี่รูป
เพราะว่ามันอยู่ไกล
ผมไม่ยังงงว่าเนี่ยอะฝนตกอะทำไมไม่มีเพี้ยลง ทุกทีนะแม่นี่นะ ขาวเลยนะอ้วน
เออไม่เคยเห็นอะไม่เห็นมีนี่
ขาวเพียแป้ง
ไม่มีไม่มีลงมีก็ แค่เหี่ยวน้ำนี่เนี่ย
เฮ้ย แคมป์เหรอวะ
แคมไม่ใช่แคมนั้นที่นู่น
ไม่ได้นั่งแคมป์
วิ่งมาวิ่ง เพราะเคยขึ้นมาทางขวา
เออมันจะไหลไปน้ำมาดิ ไหลเด้อแล้วไปแล้วนะ เออไม่เล่นไม่เอานั่นน่ะ
ปบปบเลยนะ
ใช่ดิ ว่า ว่าก่อน แหละ
อะไรเก็บน้ำมัน นี่แหละน้ำ เอาเหรอ นี่หายไปหมดแล้ว
ได้